ปลาซีกเดียว
ปลาซีกเดียว
ใช่
โอ้
ปลาซีกเดียว
นี่ถ้าตัวใหญ่นี่
เลย เท่าไหร่เท่าไหร่
นี่ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไปดู โอ้ยได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย โอ้ยได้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  อุ้ยได้ได้โอ้ย โอ้ ได้โอ้ ไอ้ ไม่ยากครับนี่เป็นปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาเขาเรียกปลาตาปู
ปลาอะไรนะฮะ
ปลาตาปู
ปลาตาปู
ครับ
โอ้นี่ปลาโอ้
ไอ้ตาปู
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนถุงครับเนี่ย ไหนไหนแถวนี้
ครับ นี่มันปลาตาปูนี่นะ
ไหนดูนะ
คล้ายๆตาปูนะ
อืม โอ้
เขาเรียกปลาตาปู มันตัวไม่ใหญ่
เหมือนปลาจริงจังเลยป่ะไม่ไม่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ฮะเขาเรียกปลาจริงจังนะ
ใช่ ไม่ใช่คนละแบบ
คนละแบบกัน โอ้โอ้
ปลาชิงชังมันตัวยาวกว่านี้
อืม
เยอะนะไม่เยอะ
นี่ช่วงน้ำลงพอดีฮะ
น้ำขึ้น
ไอ้น้ำขึ้นไหนนี่
ขึ้นเลย
ตอนนี้ไป
น้ำใหญ่ด้วย
เลยครับ
น้ำใหญ่เยอะวันนี้ น้ำขึ้นเยอะ
ปกติจะมาช่วง
เนี่ยช่วงเช้า
ช่วงช่วงเช้า
ช่วงน้ำขึ้น
น้ำน้ำน้ำขึ้น
ครับ
อ๋อ โอ้วันหนึ่งได้กี่กิโลเนี่ยโอ้เต็มนี้ก็คือ สองกระสอบ
น้ำดันกัน
นี่นี่นี่ปลาปลาตาเดียวฮะ
ปลาเดียว
โอ้ไม่เคยเห็น
ปลาซีกเดียว
ปลาซีกเดียว
ใช่
โอ้
ปลาซีกเดียว
นี่ถ้าตัวใหญ่นี่เป็นไงนี่เฮ้ยยังไม่ตาย
ไม่ตาย
อืม
ปลาตาเดียวปลาซีกเดียว
ปลาซีกเดียว เต็มเลย เพื่อนครับนี่ปลาตาเดียว ปลาตาเดียว มันจะมีอยู่ฝั่งเดียวเออเพิ่งเห็นเนี่ยเนี่ยเคยดูแต่ในทีวีเนี่ยตัวจริงเจอ